สวัสดีครับครับสวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง เกิดอีหยังขึ้นครับพี่น้อง เบิ่งแล้วข้างทางครับพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานเฮาก็ทยอยมาฮอดเบิดแล้วครับพี่น้อง รถบัสก็มาถึงฮอดจอดถึงเบิดแล้วครับ ทีมงานก็กำลังทยอยเข้ามาทีมเวทีเข้ามาแล้วครับพี่น้อง เราเบิ่งเกิดอีหยังขึ้นพี่น้องคือคนคือหลายแต่ซั่นเด้ตกใจครับพี่น้อง
ได้ไหม
ไปขี่รถบัสไป
แม่มันตัวตัดเองแผลเลยแงน
ตัดเองเลยนะครับ
แงน
บรรยากาศของข้างทาง ว่ามันเกิดอีหยังขึ้นซั่นเด้ คนหลายแท้ซั่นเด้ ตอนนี้กำลังเคลียร์ครับพี่น้องทำสถานที่ครับตั้งเวทีเฮาครับพี่น้อง เพิ่นยืนเบิ่งอิหยังกันพี่น้อง สมศรีสะเกษรถมาฮอดปุ๊บเพิ่นก็ไม่มุ่งมายืนมาท่าเบิ่งครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังเคลียร์พื้นที่ครับ จัดแจงพื้นที่พี่น้อง เออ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 รถบัสเฮาลงบ่ได้แน่นอนครับพี่น้อง พื้นที่ดินยังซุ่มๆอยู่ครับพี่น้อง ผมมาปาดไม้ครับพี่น้องเพราะว่าพื้นที่ ตอนแรกน่าจะให้เล่นอยู่ข้างบนครับ
นี่ไผโยบ่บ่นี่
บ่มีดอก
แม่มึงจับน้ำมึงนี่
<laughs> นั่นน่ะต้นไม้นะ <laughs> นั่นต้นไม้นั่น สวัสดีครับ โมโหมาหาไอ้สิทธิ์
ผู้ใดเปลี่ยน
เออ แม่นบ่อ๋อ
ผู้ใด
อ๋อ
พี่น้องทางใด
พี่น้องทางนี้ทางนี้ได้เก็บนี่ละ
เขามารับหรอ
ฮะ
อยู่พุ่นอามาละโดน ตายติดเพิ่งวันนี้ บ่ต้องไอ้นี่ดอก เขาหูหมดประเทศแล้วล่ะ ประมาณศรีสะเกษติด
บ่
เขาจะมาปูสาดพี่มาปูสาด
บอเขาบอกว่าพร้อมแล้วเขาว่า
ถามา
ตั้งงานเลยเขาว่า
ถ้ามาโซนนี้คือแม่นของเพิ่นเบิด
นี่แหละครับผม
เอ อ
ปีหน้าไหม
<laughs>
ปีหน้างานท่านใดก็ไรของ
ปีนี้ละ
สิหาทางนั้นแม่นบ่
เอาปีหน้าไหม
เอาปีนี้ให้มันรอดก่อนติด
เอ้ยยังพี่ปีหน้ากันบ้างอนาคตกันบ้างอนาคตกันเอาบ้างอนาคต ต้องวางอนาคตดิ
<laughs>
ติดเราออก
เออเขาต้องวางอนาคตไว้ว่า
เออ
น้องมารับพิจิตรเหรอ
นี่ ทำไมเขามาจัดงาน
มารับพิจิตรเหรอ
บ่ครับ บ่พ่อ
เขามาจัดเขาผู้จัดงานเขา
พ่อเพิ่นหาไว้มันก็ดีอย่างเนี่ยแต่เราเฮาใส่นำเพิ่นบ่ได้แหมแบบว่าเออไปซื้อกับข้าวกับน้ำจังซี่เฮาก็ใส่บ่ได้จังซี่แหม
ใส่ผมนะครับใส่ผม
นั่นมันบ่ได้ติล่ะ
เอารถจอดหันเลยบ่
แม่นครับรถบัส
ทิศ บ่
ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณในการติดตาม
ซิด รถจอดหันเลยบ่
โมลูกเพราะว่าน้องพี่มันอยู่นี่หันหลังไว้หันหลังที่นี่หอยยำมากคนกระแทกเหรอ
หลังเวทีอยู่นี่บ่
ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณในการติดตามขอบคุณในการติดชม
ไปอยู่แล้วไปอยู่หัน
สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
มาบัดนี้ถ่ายไหม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า บ่ได้หนอ
จังเหรอ
ของผมสวัสดีครับบ่แม่นสวัสดีเอาพี่อีกคลิปหนึงคุณเจ้าเนี่ยเห็นมันคือข่อยบ่คุณ
มีก่อนแต่แล้วพูดอะไรไม่รู้
เพิ่นมุ่งอีหยังกันเด้อเดี๋ยวนี้
เพิ่นมาเบิ่งเพิ่นตั้งเวทีจังได
อีพ่อเชื่อบ่ผมขี่เข้ามาผมบ่ได้มาคิดว่าเพิ่นมาเบิ่งเกิดอีหยังขึ้นเนาะผู้ใดตีกันหรืออีหยังซั่นเด้เดี๋ยวนี้
คือบุญของไฟเขาตีกันเลยเนาะ
แม่นเขา เออแม่คนเพิ่นยืนท่าอยู่ข้างทางแหม
เขาเจ้ารุ่นนี้ดีเด้
แม่นผมคิดว่า
นี่ย่างมาว่าพ่อว่าลงนี่ได้เขาเจ้าตบมือกันว่าซั่น
ฮะ
เพราะว่า
สาธุพร้อม
ไม้พัชรีลงบ่ได้เด้ ไม้พัชรีน้ำท่วมเต็ม
พี่น้องเพิ่นยืนเต็มข้างทางครับ
บ่ถ่วมถามเขาเจ้าว่ามันบ่ถ่วมย้อนฮอดบ่หง อยู่นี่ แต่ว่าถ้าหม้องอื่น
มือใหม่มามือใหม่มา
แม่น
ไปเบิ่งอยู่นี่อยู่
อยู่นี่แม่นบ่ พูดมันหงอยู่พูด
รถลำโพงมาแล้วครับพี่น้อง
เตรียมความพร้อมตั้งเวทีแล้วนะ
ก็ตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อมครับพี่น้องเวทีกำลังจะมาฮอดแล้วครับพี่น้องรถลำโพงมาฮอดแล้ว รถ PSD รถเวทีก็น่าจะอีกบ่โดนครับพี่น้องก็น่าจะพร้อมตั้งเวทีครับ กำลังเคลียร์รถกำลังขยับขยายครับพี่น้อง คนนะพี่น้อง เพิ่นมายืนถามายืนเบิ่ง นะครับเพิ่นย้านลงบ่ได้นะครับเพิ่นมา ทางรถบัสเฮาบ่เสี่ยงลงแน่นอนครับพี่น้อง เพราะว่าย้ายจาก ที่เก่าครับพี่น้องที่เพิ่นอันนั้นมา พื้นที่มันแคบครับพี่น้อง ย้ายแล้วก็มาลงที่ครับพี่น้อง พื้นที่แถวนี้กว้างกว่าครับ นี่ครับน่าจะตั้งตรงนี้เพิ่นตรงนี้ครับ พอหยุดเอารถมาขวางไว้ครับพี่น้อง ไอ้หนุ่ย โทรหาไอ้น้องแน่แล้วไปวนหยังอยู่พุ่น เต็มข้างทางครับพี่น้องครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ